ค่ะบทนี้นะคะก็จะเป็นบทที่ ยี่สิบสาม นะคะ เป็นเรื่องของการใช้ from และ import ใน Python นะคะ หรือที่เรียกว่า from import statement นะคะ การใช้ from import ใน Python นะคะ ก็จะเป็นเรื่องเกี่ยวกับการเรียกใช้งานโมดูลนะคะด้วยวิธีต่างๆนะคะ ไม่ว่าจะเป็นการเรียกใช้โมดูลทั้งหมด หรือบางฟังก์ชันในโมดูลนะคะ เพื่อเข้ามาใช้งานในโมดูลของเรานะคะ ซึ่งลักษณะการใช้งานก็จะมีอยู่ สาม ลักษณะนะคะ ลักษณะแรกนะคะก็คือการเรียกใช้งานฟังก์ชันทั้งหมดภายในโมดูลนะคะ ตัวอย่างนี้นะคะก็จะเป็นตัวอย่าง import module นะคะ เป็นโมดูลที่เราต้องการที่จะเรียกใช้นะคะ เพราะฉะนั้นเนี่ยเวลาที่เราเรียกใช้นะคะ ในลักษณะแรกนะคะ การเรียกใช้ฟังก์ชันทั้งหมดในโมดูลก็จะใช้คำว่า import นะคะ แล้วก็ตามด้วยชื่อโมดูลที่ต้องการ ก็คือโมดูล import ตัวนี้นะคะ หลังจากที่เรา import โมดูลเข้ามาแล้วเนี่ย เวลาเรียกใช้นะคะ เราก็จะเรียกใช้ชื่อโมดูลแล้วก็ตามด้วย dot เพื่อเข้าถึงฟังก์ชันที่ต้องการนะคะ แล้วก็ส่ง argument เข้าไปก็คือ Python นะคะ ก็จะทำการเรียกใช้ฟังก์ชัน print function แล้วก็ตามด้วย argument ที่รับเข้ามานะคะ แล้วก็แสดงผลของฟังก์ชันที่ หนึ่ง ก็คือ Python ตัวนี้ ตัวต่อไปนะคะ เราก็จะทำการเรียกใช้ฟังก์ชันที่ สอง ก็ก็ขึ้นด้วยชื่อโมดูลนะคะ แล้วก็ dot เพื่อเข้าถึงฟังก์ชันที่ สอง แล้วก็ตามด้วย argument ที่ส่งเข้าไปนะคะ ผลลัพธ์ก็จะแสดงฟังก์ชันที่ สอง training แบบนี้ เพราะฉะนั้นเนี่ย การเรียกใช้ฟังก์ชันก็จะใช้ dot ในการเข้าถึงตัวแปร แล้วก็ส่งค่า argument ผ่านเข้าไปนะคะ ตัวอย่างที่สองนะคะ ก็จะเป็นการเข้าถึงตัวแปรนะคะ ก็ขึ้นต้นด้วยชื่อโมดูลนะคะ แล้วตามด้วย dot เพื่อเข้าถึงตัวแปร var string ก็คือตัวนี้ แล้วก็พิมพ์เป็น mindphp dot com เข้าไปนะคะ ต่อไปการเรียกใช้โมดูลในลักษณะที่ สอง ก็คือการเรียกใช้งานเฉพาะบางฟังก์ชัน ในลักษณะแรกนะคะ ก็คือเราเรียกใช้โมดูลทั้งหมดนะคะ ตอนนี้เราก็จะเรียกใช้เฉพาะบางฟังก์ชัน ก็สามารถเรียกใช้โดยคำว่า from แล้วก็ตามด้วยชื่อโมดูล แล้วก็ import ตามด้วยชื่อฟังก์ชันที่ต้องการแบบนี้นะคะ ทีนี้เราก็จะสามารถใช้ฟังก์ชันที่หนึ่งนะคะ โดยการเรียกใช้ฟังก์ชันที่หนึ่ง โดยที่เราไม่ต้องใช้ dot ในการเข้าถึงนะคะ แล้วก็ส่งค่า argument เข้าไป ผลลัพธ์ก็จะเป็นแบบนี้นะคะ เพราะฉะนั้นการ import ลักษณะนี้นะคะ ก็จะเป็นการ import เฉพาะฟังก์ชันที่ต้องการ ถ้าหากไปเรียกใช้ฟังก์ชันที่ สอง จะ error เพราะว่าเราไม่ได้ทำการ import เข้ามานะคะ ทีนี้ลองมาดูตัวอย่างนะคะ อันนี้คือโมดูลที่เราต้องการจะ import นะคะ ก็จะเหมือนกับในหน้า PowerPoint นะคะ อันนี้ก็จะเป็นตัวอย่างในการเรียกใช้โมดูลมาบางฟังก์ชันนะคะ ก็คือฟังก์ชันที่สอง ทีนี้เรามาดูว่าถ้าหากเราเรียกใช้ฟังก์ชันที่สองเนี่ยจะ error มา อย่างที่บอกหรือเปล่านะคะ ก็ ทีนี้เราลองมา เรียกใช้ฟังก์ชันที่สองกันดูบ้าง นะคะ ผลลัพธ์ที่ออกนะคะ ผลลัพธ์ที่ออกนะคะ ก็จะบอกว่าฟังก์ชันที่สองเนี่ยไม่สามารถ define ได้นะคะ ก็เพราะว่าเราไม่ได้ทำการ import เข้ามานะคะ ถ้าสมมุติว่าเราทำการ import เข้ามา ก็จะเห็นว่าใช้งานได้ปกตินะคะ เพราะฉะนั้นเนี่ยก็จะตรงกับที่บอกเอาไว้นะคะว่าถ้าหากว่า import เฉพาะบางฟังก์ชันที่ต้องการ ถ้าหากไปเรียกฟังก์ชันที่สองเนี่ยก็จะ error เพราะว่าเราเนี่ยไม่ได้ทำการ import เข้ามานะคะ ต่อไปลักษณะสุดท้ายของการเรียกใช้งานโมดูลก็คือการเรียกใช้งานฟังก์ชันทั้งหมดในโมดูลก็จะเหมือนกับวิธีแรก แต่สามารถเรียกใช้ฟังก์ชันได้เลย ก็เราไม่ต้องใช้ dot ในการเข้าถึงนะคะ ก็จะใช้ตัวอย่างโมดูลตัวเดิมนะคะ แล้วก็วิธีการเรียกใช้ก็จะเหมือนลักษณะที่สอง แต่เพิ่มโดยการดอกจัน แล้วการเรียกใช้เนี่ยเราก็ไม่ต้องไป dot เพื่อเข้าถึงฟังก์ชันหรือว่าเข้าถึงตัวแปรนะคะ ผลลัพธ์ก็จะได้เหมือนกัน ทีนี้เรามาดูสรุปการเรียกใช้งานโมดูลกันบ้างนะคะ ลักษณะแรกก็คือการใช้ import แล้วก็ตามด้วยชื่อโมดูลนะคะ ก็จะเป็นการเรียกใช้งานได้ทั้งหมด แต่เราก็ต้องใช้ dot ในการเข้าถึงตัวแปร หรือว่าเข้าถึงฟังก์ชันด้วย ต่อไปลักษณะที่สองนะคะ เป็นการใช้ from ตามด้วยชื่อโมดูล แล้วก็ import ฟังก์ชันที่ต้องการ ก็จะเป็นการเรียกใช้งานเฉพาะบางฟังก์ชันนะคะ แต่ก็ยังคงใช้ dot ในการเข้าถึงฟังก์ชันและตัวแปรเหมือนเดิมนะคะ ส่วนสุดท้ายก็คือ from แล้วก็ตามด้วยชื่อโมดูล แล้วก็ import แล้วก็ดอกจัน ตัวนี้ก็จะสามารถเรียกใช้งานได้ทั้งหมดนะคะ แล้วก็ใช้งานได้เหมือนกับอยู่ในหน้าโมดูลนั้นเลย ก็คือไม่ต้องไปใช้ dot ในการเข้าถึงตัวแปรหรือโมดูลนั้น ลักษณะการใช้งานต่างๆนะคะ ไม่มีวิธีไหนที่ดีที่สุดหรือว่าถูกต้องที่สุดนะคะ ก็จะขึ้นอยู่กับลักษณะการใช้งานนะคะ ก็เลือกใช้งานตามความเหมาะสมนะคะ ส่วนเรื่องต่อไปในการที่เราต้องรู้ในการเรียกใช้โมดูลนะคะ ก็คือตำแหน่งแล้วก็ลำดับในการดาวน์โหลดโมดูลนะคะ ซึ่งก็จะมีลำดับต่อไปนี้นะคะ เริ่มแรกเนี่ย เริ่มแรกเนี่ยก็จะค้นหาที่โฟลเดอร์เดียวกันที่สคริปต์อยู่นะคะ หรือว่าถ้าไม่เจอเนี่ย Python ก็จะไปค้นหาที่ตัวแปรภายใน Python Path ซึ่ง Python Path เนี่ยก็สามารถตรวจสอบโดยการถ้าเป็น Windows นะคะ ก็ใช้คำสั่งนี้นะคะ แต่ถ้าเป็น Unix เนี่ยก็ใช้คำสั่งนี้นะคะ และถ้ายังหาไม่เจออีกนะคะ ก็จะไปค้นหาที่ default path ที่กำหนดไว้นะคะ ทีนี้ก็จะจบในเรื่องของการใช้ from และ import ใน Python นะคะ ส่วนในบทถัดไปนะคะ ก็จะเป็นบทที่ ยี่สิบสี่ เป็นเรื่องของ namespace แล้วก็ scoping นะคะ